ข้อความต่างมิติจาก The Galactic Light Force เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ลงมาสื่อสารนะสู่มวลมนุษยชาติเนี่ยท่านก็มาสวัสดีจิตวิญญาณที่รักทั้งหลายนะ เราอะคือพระพุทธเจ้าแล้วเราอะยินดีเสมอที่ได้กลับมาแล้วก็มาแบ่งปันปัญญาของเราเนี่ยกับมวลมนุษยชาติ เราเป็นตัวแทนของเหล่าปรมาจารย์สวรรค์แล้วก็กล่าวในนามของเหล่าปรมาจารย์เนี่ยผู้บรรลุธรรม ถึงที่รักทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนนะแต่ว่าก็มีหลายคนที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญเนี่ยกับกระบวนการเลื่อนมิติสู่การบรรลุธรรมหรือเรียกว่า ascension เนี่ยอย่างจริงจังนะแบบที่พวกเขากำลังดำเนินการอยู่ พวกเขาไม่รู้ว่าหรืออ่านแล้วก็พวกเขาก็ได้ยินแต่ข้อมูลเท็จมากมายเกี่ยวกับกระบวนการเนี้ยซึ่งมันก็ได้สร้างภาพลวงตาให้กับพวกเขา หรือพวกเขาเนี่ยเพียงแค่ตัดสินใจด้วยตนเองว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำภารกิจทางด้านจิตวิญญาณใดๆเช่นการทำสมาธิเงียบๆเพื่อที่จะยกระดับจิตหรือว่าการสั่นสะเทือนนะให้ตรงกับความถี่ของมิติที่ห้า แล้วก็ไม่จำเป็นนะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับตัวเองภายในร่างกาย โดยการกำจัดความมืดใดๆอ่ะ ที่พวกเขาอ่ะมีอ่ะจากมิติที่สามและพวกเขาก็ยังคงคิดแล้วเขาก็เชื่อว่าพวกเขาจะไม่ไปสู่มิติที่ห้า หากเรื่องนี้เป็นจริงณตอนนี้คุณก็คงมีปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมนับพันล้านคนเลยจากโลกเนี้ยแทนที่จะมีเพียงกลุ่มเล็กๆอย่างพวกเราก็คือ เราเนี่ยก็คือปรมาปรมาจารย์ สวรรค์ ผู้บรรลุธรรมและเราก็มีตัวอย่างแล้วก็การอุปมาอุปไมยสำหรับเรื่องนี้ เช่นโลกของคุณมีชาวนาสองคนที่เขาต้องปลูกผักบนที่ดินของพวกเขา แล้วชาวนาคนแรกเนี่ยเขาก็เริ่มทำงานทันทีแล้วก็เตรียมดินเพื่อปลูกเมล็ดพันธุ์ ในขณะที่คนที่สองเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ชาวนาหมายเลขหนึ่งเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์พืชผลซึ่งก็คือการนำเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงมาสู่จิตสำนึกของคุณแล้วชาวนาหมายเลขสองก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยเพียงแค่ใช้เวลาว่างอย่างเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนาน คนแรกกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าพืชผลเนี่ยจะเติบโต ด้วยการดูแลทุกอย่างจัดหาน้ำปุ๋ยแล้วก็ปกป้องพื้นดินน่ะ จากวัชพืชหรือว่าสิ่งอื่นใดที่จะมาทำลายมัน นี่ก็เหมือนกับการเปิดเผยตัวเองแล้วก็มีการปฏิบัติตามความจริงมากขึ้นซึ่งก็จะช่วยขยายจิตสำนึกเนี่ยทางจิตวิญญาณของคุณผ่านการทำสมาธิแบบแสงสว่างแล้วก็เงียบๆให้มากขึ้น คุณน่ะก็จะเริ่มเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงภายในตัวคุณ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าภายนอกของคุณน่ะมีความรักแล้วก็เมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้น รวมทั้งในอาณาจักรสัตว์แล้วก็มีโลกแม่กายา แล้วก็การเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและจักรวาลด้วยการเป็นแสงสว่างในโลก ซึ่งก็ยังคงมีความมืดมิดแฝงอยู่มากมายในขณะเดียวกันเนี้ย แล้วก็คนที่สองก็แค่พูดคุยแล้วก็ฟังคนอื่นเล่าให้ฟังว่าผักของเขาเนี่ยจะใหญ่โตแค่ไหนเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะมันก็ไม่น่าแปลกใจที่ผืนดินของชาวนาคนแรกเนี่ยจะเต็มไปด้วยพืชผัก เนื่องจากเขาอ่ะหรือเธอเนี่ยเขาทำงานหรือทำหน้าที่ที่จำเป็นทั้งหมดเลยในช่วงฤดูกาลด้วยสาระและก็การกระทำในขณะที่พืชผลนั้นนะเป็นเพียงเมล็ดในดินชาวนาคนที่สองตกใจเมื่อพบว่าไม่มีผักเหลืออยู่บนผืนดินของเขาเลย เขาหรือเธอแทบจะอยู่ในที่เดียวกับปีที่แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อคุณน่ะติดตามแต่ข้อมูลเท็จหรือว่าฟังแต่สิ่งที่คุณอยากฟังที่ไม่ใช่ความจริงอ่ะ มันก็เติบโตด้วยอีโก้หรือว่าอัตตาของคุณ ไม่มีอะไรอื่นอีกเลยมีแต่ที่ที่เต็มไปด้วยคำพูดที่มันว่างเปล่าแล้วก็ไร้สาระหรือไม่มีการกระทำใดๆอยู่เบื้องหลัง แทนที่คุณน่ะจะฟังความจริงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ชอบมันแต่ว่าอย่างน้อยคุณก็ยังคงเรียนรู้จากมันแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าดังนั้นน่ะจึงไม่น่าแปลกใจเลยอ่ะที่จิตวิญญาณที่อุทิศเวลาว่างอ่ะให้กับเส้นทางแห่งการตรัสรู้หรือการตื่นรู้ด้วยการทำตามความจริงแล้วก็ปลดปล่อยพลังงานสู่ผู้อื่นและโลกอ่ะด้วยการกระทำแห่งความรักและก็แสงสว่าง การเปลี่ยนแปลงตนเองอ่ะภายในตัวตนผ่านการทำสมาธิเงียบๆโดยการยกระดับแรงสั่นสะเทือนแล้วก็นำพาแสงสว่างอ่ะเข้าสู่ร่างกายมากขึ้น เพื่อว่าเมื่อการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หรือว่า Ascension เนี่ยมันจะได้เกิดขึ้นบนโลก ของแม่กายาแล้วพวกเขาก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะที่แบบจะพากันน่ะไปสู่มิติที่ห้า หรือว่าหากคนใดที่เขาไม่ได้ทำงานทางจิตวิญญาณใดๆอ่ะเขาก็จะไม่ไปสู่มิติที่ห้า พวกเราเหล่าปรมาจารย์สวรรค์ก็เห็นอกเห็นใจคุณนะต่อการทำสมาธิทุกวันน่ะในความเงียบด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน แต่นี่มันก็คือกุญแจสำคัญนะในการหลีกหนีจากกรงขังของเมทริกซ์สามมิตินี้ ในบรรดาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถทำได้อะเพื่อเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนสูงของคุณนะการทำสมาธิแบบเงียบมันจะช่วยกระตุ้นการสั่นสะเทือนของคุณน่ะให้สูงขึ้นได้มากที่สุดแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนร่างกายแบบสามมิติของคุณน่ะให้เป็นร่างกายแสงแบบห้ามิติซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นน่ะสำหรับการอยู่ในมิติที่สูงขึ้น เมื่อเราหมายถึงการทำสมาธิแบบเงียบๆก็หมายถึงการไม่มีเสียงหรือสิ่งรบกวนใดๆคุณเลือกท่าที่สบายที่สุดน่ะที่เหมาะกับคุณที่สุดนั่งบนเก้าอี้หรือโซฟาหรือนอนบนโซฟาหรือเตียงก็ได้คุณน่ะไม่จำเป็นต้องนั่งไขว่ห้างบนพื้นขอแค่ท่าที่คุณรู้สึกสบายก็พอในฐานะมนุษย์เนี่ยจากทางตะวันตกอ่ะที่เขามักเลียนแบบมนุษย์ทางตะวันออกพวกเขาก็จึงคิดว่านี่คงเป็นท่าเดียวที่คุณสามารถทำสมาธิได้ซึ่งมันน่ะไม่เป็นความจริงเลยมันง่ายมากในการทำสมาธิยิ่งร่างกายของคุณรู้สึกสบายและผ่อนคลายมากเท่าไหร่การทำสมาธิของคุณก็จะยิ่งยาวนานและก็ลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้นมิฉะนั้นนะหากร่างกายของคุณไม่สบายตัวหรือมีอาการปวดจากท่าที่คุณนั่งอยู่ในขณะนั้นน่ะการทำสมาธิก็จะสั้นแล้วก็ไม่ลึกซึ้งมากนักเนื่องจากร่างกายคุณถูกรบกวนอยู่ตลอดเวลาคุณไม่ควรมีเสียงดนตรีหรือว่าเสียงใดๆนำทางไม่ว่าจะเสียงสวดมนต์หรือว่าการทำมนต์ก็ตามหรือพวกทำน้ำมนต์ทำพิธีต่างๆเนี่ยคุณไม่ควรมีสิ่งรบกวนจากกลิ่นต่างๆกลิ่นธูปหรือกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไม่ควรมีที่แบบคาดผมโลหะใดอ่ะบนศีรษะแล้วก็ไม่ควรมองหาอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นมันไม่มีอะไรอื่นนอกจากตัวคุณแล้วก็จิตวิญญาณของคุณนอกจากนี้นะคุณก็ควรพยายามอย่าครุ่นคิดตลอดเวลาในระหว่างการทำสมาธิเพราะสิ่งนี้จะไม่ไปไกลเกินกว่าจิตใจแบบมนุษย์ซึ่งมันจำเป็นต่อการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณและก็จิตสำนึกสากลจักรวาลเป้าหมายก็คือการไม่มีความคิดใดๆในหัวมีเพียงความเงียบแทนที่จะคิดคุณเพียงแค่รออย่างเงียบๆมาเพื่อรับความจริงหรือข้อมูลต่างๆที่คุณต้องการจากปัญญาอันไร้ขอบเขตของจิตสำนึกสากล Universal Consciousness น่ะของจักรวาลแห่งแสงสว่างซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันมันไม่ควรมีใครที่เขาเห็นคุณทำสมาธิแบบเงียบๆมิฉะนั้นอีโก้หรือว่าอัตตาจะอยู่ในภาพที่คุณน่ะโชว์แล้วคุณก็จะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากมันน่ะมีข้อยกเว้นเพียงไม่กี่ข้อเท่านั้นนะแต่หากคุณต้องทำสมาธิร่วมกับผู้อื่นเนี่ยหรือว่าถึงจุดที่คุณสามารถทำสมาธิได้อย่างลึกซึ้งอ่ะในทุกสถานที่เนี่ยรวมถึงในท่ายืนตราบใดอ่ะที่คุณไม่ทำให้ผู้อื่นเห็นว่าเป็นการกระทำนั้นนะมันเป็นอีโก้หรือว่าอัตตาของคุณเนี่ยที่จะแสดงออกมาเนี่ยหลายคนอาจไม่สามารถปิดบังได้ว่าคุณจะนั่งสมาธิเว้นแต่คุณจะอยู่คนเดียวเพราะว่าหลายคนเขาอาศัยอยู่กับสมาชิกในครอบครัวอยู่กับคนรักอยู่กับเพื่อนเพื่อนร่วมห้องและคนอื่นๆหรือบางคนอาจจะไปทำที่วัดรวมกับคนอื่นเนี่ยแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจำเป็นต้องเห็นมัน หลายคนน่ะไม่รู้ตัวแล้วเขาก็ชอบแสดงให้เห็นถึงแบบความมีจิตวิญญาณแล้วก็ความก้าวหน้าของตนเองด้วยการถ่ายรูปหรือวิดีโอขณะนั่งสมาธิในที่สาธารณะซึ่งมักจะอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิบนพื้น แต่ผลมันกลับตรงกันข้ามมันก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เขาเหล่านั้นเขาก็ยังคงหลงระเริงไปกับอีโก้หรืออัตตา ไม่มีอาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณคนใดบนโลกอ่ะหรือแม่ธรณีที่เขาโฆษณาหรือออกเดินทางไปแสดงให้โลกรู้ว่าพวกเขาเป็นใครจริงๆและพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งในความเป็นจริงแล้วพวกเขามองว่ามันเป็นแบบปาฏิหาริย์เพื่อดึงดูดความสนใจจากคนหมู่มากมากกว่า พวกเขาก็รู้ว่าสิ่งนี้มาจากอีโก้หรือว่าอัตตาเท่านั้น แล้วพวกเขาก็รู้ว่าสิ่งนี้ ที่มันมันมีพฤติกรรมอะแบบนี้มันก็จะแย่งชิงความดีความชอบทั้งหมดอะไปจากจักรวาลแล้วก็จะนำไปสู่การสูญเสียความสามารถเหล่านั้นไป นี่ก็คือเหตุผลที่พวกเขาฝึกฝนความกตัญญูโดยการขอบคุณทุกวันภายในจิตใจสำหรับพรและก็ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดที่พวกเขาได้รับในชีวิต แล้วก็แสดงออกสู่ภายนอกผ่านการกระทำ ผ่านวิธีที่พวกเขาประพฤติแล้วก็นำเสนอตัวเองต่อโลกผ่านความอ่อนน้อมถ่อมตน โดยการถ่อมตนอยู่เสมออ่ะแล้วก็ไม่ยอมให้อัตตามารับความดีความชอบใดๆเลย เขาเก็บมันไว้เบื้องหลังแล้วให้จิตวิญญาณควบคุมความเป็นตัวตนของพวกเขาแทน อีกเหตุผลหนึ่งนะที่การทำสมาธิในความเงียบอ่ะมีความสำคัญ เพราะว่าการทำสมาธิมันนำคุณนะกลับสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ซึ่งก็คือว่าพลังแห่งแสงสว่างที่พระเจ้าประทานให้เนี่ยเปรียบเสมือนพลังทางจิตวิญญาณ เมื่อมนุษย์ในโลกสามมิติเนี่ยได้ออกจากบ้านเพื่อออกไปใช้ชีวิตสู่โลกภายนอกเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพบปะกับคนที่รักพบปะเพื่อนฝูงการไปเดินช้อปปิ้งการไปทำธุระ แล้วก็ไปทำสิ่งอื่นๆนะโดยไม่ได้ทำสมาธิแบบเงียบๆเลย สิ่งเลวร้ายใดๆก็สามารถเกิดขึ้นกับพวกเขาได้ เพราะพวกเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระพักตร์ของพระเจ้าซึ่งก็คือจิตสำนึกสากลจักรวาลที่จะปกป้องพวกเขาแล้วก็ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยการกำจัดอุปสรรคต่างๆออกไป แล้วคนส่วนใหญ่บนโลกนี้เขาก็กำลังเผชิญกับสิ่งเลวร้ายและก็เหตุการณ์ต่างๆเพราะว่าพวกเขาเผชิญกับโลกความจริงเนี่ยในฐานะมนุษย์มิติที่สาม ไม่ใช่ในฐานะของแสงสว่าง เนื่องจากพลังแห่งพลังลบมันก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มนุษยชาติเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะที่แบบมีการสั่นสะเทือนที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วส่วนใหญ่อะมักก็ก่อให้เกิดแบบเหตุการณ์เชิงลบมันก็จะมีภัยพิบัติมนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เชื่อมต่อกันในระดับจิตวิญญาณ โดยเขาไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือว่าเขามีเอกภาพร่วมกันน่ะ ดังนั้นใช่ไหมสิ่งเลวร้ายใดๆอาจเกิดขึ้นกับพวกเขาก็ได้ เพราะว่าทุกคนเขาก็ต่างแบบรีบเร่งรีบเร่งรีบไปตามจังหวะอันรวดเร็วของยุคสมัยอ่ะเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการขับรถยนต์ขับรถจักรยานยนต์ขับรถบรรทุกแล้วก็อื่นๆเนี่ย อีกทั้งก็มีจิตที่แบบเขาวอกแวกไปกับอุปกรณ์โทรศัพท์ต่างๆทุกคนไม่ว่าอยู่บนรถไฟฟ้าในทุกๆสถานที่ก็มองแต่ โทรศัพท์ของตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดแบบอุบัติเหตุได้ง่ายแล้วมนุษย์เขาก็คุ้นเคยกับการเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันเช่นมันก็จะมีฉลามที่ส่วนใหญ่มีสีเทาน้ำตาล มะกอกและสีขาวแล้วก็น้ำเงินแล้วมันเมื่อมันเร็วๆนี้ใช่ป่ะโลกของคุณมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะมันมีคนเขาพบเห็นไอ้ฉลาม เป็นเขาเรียกว่าฉลามพยาบาลสีส้มตาขาวในคอสตาริกาในโลกของคุณนี่แหละ ผู้คนเขามักมองข้ามเรื่องนี้ แล้วก็พร้อมกับคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์บางอย่างที่อยู่เบื้องหลังอ่ะพวกเขาบอกว่าเนื่องมาจากภาวะทางพันธุกรรมในเชิงลบซึ่งมันไม่เป็นความจริงแม้กระทั่งทุกวันเนี่ยนะเพราะว่าคุณน่ะก็ยังคงมีฉลามที่มี ดี เอ็น เอ โบราณจากอดีตแล้วก็ในยุคที่โลกของคุณอยู่ในมิติที่สูงขึ้นเนี่ยในยุคอารยธรรมขั้นสูงอย่างยุค แอตแลนติสเลมูเรียแล้วก็อียิปต์โบราณ ในช่วงเวลานั้นนะในประวัติศาสตร์มนุษย์ของคุณนะโลกของคุณน่ะ ดูมีสีสันแล้วก็มีชนิดของสัตว์ที่หลากหลายกว่ามากฉลามก็มีสีม่วงมีสีชมพูสีเขียวสีแดงสีส้มแล้วก็สีอื่นๆน่ะ ก่อนที่สังคมที่เขามีวิวัฒนาการเหล่านี้จะล่มสลาย หลังจากนั้นนะสัตว์นกแล้วก็ปลาที่เขามีลักษณะเฉพาะส่วนใหญ่เขาก็จะหยุดอยู่เพราะว่าพวกมันสามารถอยู่ในโลกที่สูงกว่าได้เท่านั้น ในตัวอย่างนี้นะ ฉลามพยาบาลสองตัวเขามี ดี เอ็น เอ ขั้นสูงเขาเขาก็เลยสร้างฉลามสีส้มขึ้นมาได้ ถึงท่านที่รักทั้งหลายนะเราหวังว่าคุณนะจะเข้าใจ หากปราศจากการทำงานทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยผ่านการทำสมาธิเงียบๆทุกวันเนี่ยคุณก็ไม่สามารถก้าวขึ้นสู่โลกใหม่ห้ามิติได้ แล้วเมื่อถึงเวลาที่ต้องกำจัดเปลือกโลกเก่าแบบสามมิติของโลกแม่ไก่ย่าออกไปเนี่ยอย่างสิ้นเชิง แล้วก็เมื่อการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ Ascension ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันก็จะมีการประกาศให้ทุกคนทราบว่าพวกเขากำลังก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นหรือว่าต่ำลง ก็ให้โปรดจำไว้ว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณนะที่จะต้องทำงานทางด้านจิตวิญญาณที่จำเป็น เราก็ต้องขอขอบคุณนะท่านทูตแห่งพลังแสงกาแล็กติกเนี่ยที่แบบ ให้โอกาสที่ได้พูดคุยกับมนุษยชาติเนี่ยในช่องทางนี้แล้วก็ให้ทุกคนนะทำสมาธิเงียบๆทุกวันหากคุณต้องการออกจากโลกที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำเมทริกเนี่ยด้วยการก้าวสู่โลกใหม่มิติที่ห้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ